เพื่อนๆที่มีน้ำตาลในเลือดสูงขอแนะนำเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบหนีบนิ้วนี้ ไม่ต้องเจาะนิ้วเพียง 10 วิตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างแม่นยำ 99.99% ตรวจได้ 24 ชั่วโมง และใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการแนะนำโดยแพทย์ในโรงพยาบาล และใช้ง่ายมากเพียงใช้นิ้วหนีบเข้าไปจะได้ผลลัพธ์ใน 10 วินาที ระดับน้ำตาลในเลือดจะแสดงที่ด้านบนช่วงปกติคือ 95 ถึง 120 อัตราการเต้นของหัวใจแสดงที่ด้านล่างช่วงปกติคือประมาณ 60 ใช้เซ็นเซอร์คุณภาพสูงนำเข้า และปัญญาประดิษฐ์ปรับเทียบได้อัตโนมัติ มีฟังก์ชันระดับมืออาชีพมาก วันนี้โรงพยาบาลมีส่วนลดพิเศษเหลือเพียง 20 ที่เท่านั้น รีบคว้าเลย